สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้พบกับสาม MotoRival เช่นเคย เราจะพากันมาเปิดตัวรถอย่างเป็นทางการคือ Royal Enfield Hunter 350 นะ ซึ่งครั้งนี้จะเป็นการเปิดแบบครั้งแรกในโลกที่ไทย ซึ่งเป็นงานจัดได้แบบยิ่งใหญ่มากๆเลย วันนี้เขาก็จะเปิดกันทุกรุ่นนะคะ แต่ว่า ในไทยจะขายกี่รุ่น กี่สี เดี๋ยวไว้เรามาอัปเดตกัน โดยในงานนั้นก็จะเปิดราคาด้วยเช่นกัน จะประกาศกันวันนี้ ซึ่งรายละเอียดของแต่ละรุ่นแล้วก็สีมีอะไรบ้าง เดี๋ยวแอดมินมิพลจะพาไปดูกันค่ะ มาตามกันไปเลย
โอเคครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดู Royal Enfield Hunter 350 คันจริงที่เปิด World Premiere ในวันนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าตอนนี้เท่าที่ผมเห็นด้วยตา มันน่าจะมีทั้งหมด 3 รุ่นด้วยกันครับผม อย่างคันนี้ฮะ ผมคาดว่าน่าจะเป็นรุ่นที่น่าจะเปิดขายจริงในประเทศไทยก็คือว่า ตัวไฟเลี้ยวจะให้มาเป็นทรงกลมนะครับ เป็นไฟหลอดไส้นะ ไฟหน้าเขาเนี่ยก็จะเป็นไฟแบบหลอดไส้ ส่วนตัวไฟท้ายครับ ไฟท้ายเป็นทรงกลมแบบ LED แล้วก็ตัวมาตรวัดครับ ยกมาจาก Meteor 350 เลยก็คือว่ามันจะมีถ้วยอันเนี้ยที่เป็น Royal Enfield Tripper เอาไว้นำทางแบบ turn by turn ฮะ แล้วก็คันนี้ครับ คันนี้เนี่ยจะเป็นตัวที่ใส่ของแต่งนะครับ จุดที่สังเกตเห็นได้ชัดเลยคือ มีการติดตั้งในส่วนของ windshield หน้าเพิ่มมา แล้วก็ชุดตัวไฟเลี้ยวครับ เป็นทรงกลม แล้วก็เป็นโคมใสเป็นแบบ LED แล้วนะครับ อันนี้ก็คือเป็นของแต่งที่เปลี่ยนมา อีกจุดหนึ่งก็คือนี่เลย ตัวกระจกมองข้างครับ โยกจากที่อยู่บนประกับแฮนด์เนี่ยมาอยู่ที่ปลายแฮนด์ครับ นี่ อันนี้เป็นกระจกของแต่ง แล้วก็ตัวเบาะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเบาะแต่งด้วยนะ อื่นๆที่จะเหมือนกันเลยครับ ก็คือในเรื่องของตัวระบบกันสะเทือนเลย ที่จะเป็นโช้คหัวตั้งนะครับ แล้วเขาจะใส่นี่เลย ยางหุ้มกระบอกโช้คมาให้ด้วยครับ ซึ่งโช้คตัวนี้เนี่ยขนาดแกนมันจะอยู่ 41 มิล แล้วก็จะมีระยะยุบอยู่ที่ 130 มิลนะครับ ส่วนด้านหลังมันจะเป็นโช้คสปริงคู่ฮะ แล้วก็จะปรับ preload ได้ 6 ระดับ มีระยะยุบอยู่ที่ 102 มิลลิเมตร ด้านจานเบรกครับ มันจะเป็นจานดิสเดี่ยวทั้งหน้าหลังนะ แล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเป็นปั๊มแบบ 2 pot ครับ มาพร้อมระบบ ABS ซึ่งตัวขนาดจานเขาจะอยู่ที่ 300 มิลลิเมตรครับ ส่วนทางด้านหลังเนี่ยเป็นจานดิสเดี่ยว รู้สึกจะอยู่ประมาณอยู่ที่ 270 มิลนะครับ แล้วก็ทำงานร่วมกับ ปั๊มคาลิเปอร์ 1 pot ฮะ มีระบบ ABS ให้ทั้งด้านหน้าด้านหลัง แล้วก็ตัวสายเบรกของเขาเนี่ยให้มาเป็นแบบสายถักเลย จุดต่อมาครับก็คือตัวเครื่องยนต์ของเขาที่เป็น 1 สูบ ความจุจริงครับ 349 ซีซี ตัวนี้จะระบายความร้อนด้วยอากาศนะครับ แล้วก็ทำกำลังสูงสุดออกมาได้อยู่ที่ 20.2 แบบ brake horsepower ส่วนแรงบิด จะออกมา 27 นิวตันเมตรครับ แล้วส่งกำลังผ่านเกียร์ 5 speed ก็จะเป็นลูกเดียวกับตัวคลาสสิก 350 แล้วก็ Meteor 350 เหมือนกันครับ ส่วนชุดล้อเนี่ย เท่าที่ดูเนี่ยมันจะเป็นล้อแบบอลลอยขอบ 17 นิ้วทั้งหน้าแล้วก็ด้านหลังเลย คือลายล้อมันจะเป็นลักษณะแบบก้านตัว U นะครับ 5 ก้าน U ซึ่งไซส์ยางเนี่ยด้านหน้า 110 ด้านหลังไซส์ยางจะกว้างอยู่ที่ 140 ครับ แล้วก็ถังน้ำมันของเขาฮะ อันนี้ก็ถือเป็น จุดเด่นเหมือนกันเพราะมันมีลวดลายหลายแบบมากขึ้นอยู่กับแต่ละรุ่นนะครับ ซึ่งความจุถังน้ำมันเนี่ยมันจะอยู่ที่ 15 ลิตร แล้วก็รูปทรงของเขาฮะมันจะเป็นลักษณะแบบทรง หยดน้ำอะไรพวกนี้ครับ แต่ดูแล้วต้องบอกว่า งานสีอะไรพวกนี้ผมถือว่าสวยมากๆเลย ส่วนตัวชุด สวิตช์ไฟเนี่ยดูแล้วก็คล้ายๆกับตัว 350 ทั้ง 2 รุ่นครับ คือตรงเนี้ยมันจะใช้เป็นแป้นวงกลมแล้วก็บิดเอานะครับ แล้วก็จะมีไฟ hazard มาให้ด้วย แล้วก็ตามที่บอกไปครับ พอร์ต USB จะอยู่สวิตช์ไฟด้านซ้าย ตรงนี้มีมาให้ในทุกรุ่นย่อยเลยครับ สำหรับ detail รายละเอียดของตัวรถ ด้านมิตินะครับ มิติของเขา เบาะจะมีความสูง 800 มิลลิเมตรนะครับ จากพื้นถึงเบาะแล้วก็น้ำหนักตัวเขาเคลมไว้ 179 กิโลกรัม อันเนี้ยเป็นน้ำหนักแบบ dry weight ครับ รุ่นย่อยทั้งหมดที่ผมได้บอกไปนะครับ ที่เห็นเนี่ยมันจะมีทั้งตัวเริ่มต้นตัวที่มี ตัว Royal Enfield Tripper ครับ แล้วก็ชุด ไฟเลี้ยวของเขาก็จะเป็นทรงกลมหลอดไส้แล้วก็คันนี้เลยที่เห็นเป็นตัวแต่งนะฮะ สำหรับเรื่องของตัวสีถังน้ำมันนะครับ มันจะมีหลายสีเลย ก็จะมีที่เป็นสี monotone สี two-tone ครับ แล้วก็ที่จะเป็นลักษณะของ monotone แล้วก็มีลวดลายต่างๆ แบบนี้นะครับ เบื้องต้นเนี่ยจากที่ผมหาข้อมูลมาคือในไทยเราอ่ะน่าจะขายเป็นรุ่นท็อปเลยครับ ก็คือจะมาพร้อมกับฟังก์ชัน Tripper ซึ่งคันนี้ไม่มีนะครับ แล้วก็ จะเป็น ABS แบบ Dual Channel เพราะว่าถ้าเกิดบางตลาดที่ทำในประเทศที่เน้นลดราคาถูกครับ มันจะเป็นหลังดรัมเบรกอยู่ สำหรับราคาค่าตัว Hunter 350 ในประเทศไทยครับ เริ่มต้นอยู่ที่ 129,900 บาท บนตัวถังสี monotone ครับ มีให้เลือกด้วยกัน 3 สี ส่วนตัวท็อปจะเป็นตัวถังสี two-tone ครับ ราคาจะอยู่ที่ 22,900 บาท มี 3 สีให้เลือกเช่นเดียวกัน และรูปนี้ครับคือรุ่นที่ไม่ได้จำหน่ายในประเทศไทย สเปคของเขาจะเป็นล้อซี่ลวด เบรกหลังเป็นดรัม ไฟเลี้ยวจะเป็นไฟเลี้ยวทรงเหลี่ยม แล้วก็ไม่มีในส่วนของฟังก์ชัน tripper ตัวถังน้ำมันครับก็จะเป็นสี monotone แบบไม่มีลวดลายเลย
ก็จบลงไปแล้วค่ะ กับการเปิดตัวอย่างเป็นทางการพรีเมียร์โลกของ Royal Enfield Hunter 350 ซึ่งเพื่อนๆสามารถติดตาม MotoRival เราได้ในช่องทาง YouTube Channel MotoRival นี้ อย่าลืมฝากกดไลค์เพจ Facebook MotoRival กันด้วยนะคะ ในวันนี้ก็หมดเวลากันไปแล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าเราจะพาไปดูพรีวิวหรือรีวิวรถอะไร ก็อย่าลืมฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ